สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาววานรคือเก่าพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้อนี้สาววานรพาพี่น้องกินหยังเนาะมื้อนี้กินอัน ผัดไทยค่ะพี่น้องผัดไทยที่เหลือจากมื้อก่อนเอามาผัดอีกให้แฟนนะคะ ตำแตงค่ะพี่น้องแล้วก็ เนื้อข้ออันสันหมูนะคะย่าง ผักเฮาก็สิมีแรดีชค่ะพี่น้องผักกาดนะคะ แล้วก็ผักอัน ผักซี่ลาวเฮา ผักซี่ลาวแล้วก็ผักหอมป้อมพี่น้องมาเด้อมากินนำสาววานร ครับ ผักซี่เฮา ซื้อเพิ่นมาเลยพี่น้องผักซี่ผักหอมป้อม ครับ แต่มันอยากตก ครึ้มคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนก็ตก ตำแตงพี่น้อง มาเด้อค่ะ ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ พี่น้อง กินกับพี่น้องจังค่ะจังแซ่บ ตำแตงสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือ น้ำมะขามนะพี่น้อง งามงามผักหอมปลอมมึง ซื้อร้านตุรกีค่ะ แถวบ้านสาวนอนมันมีทั้งร้าน ตุรกี ร้านโปแลนด์ค่ะ งามงาม ผัดให้แฟนแล้วก็กินน้ำค่ะ มันมักผัดไทยอะ เหนียวพี่น้องเส้นจันทร์ค่ะเนี่ย แซ่บตำแตง <coughs> อากาศก็ ฝนตกค่ะ ไม่หนาว อยู่ที่9 ถึง 10 องศาแต่ก็ฝนตก แซ่บพี่น้อง ผัดไทย ผัดไทยกับตำแตงเข้ากันค่ะพี่น้อง กินแบบบ้านๆเท่านั้น ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามาเบิ่งคลิปสาวนอนจนจบเนาะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องมากินตำแตงเนาะมาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาวนอนสิพากินหยังพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อค่ะจังได๋ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย